이 사랑게 지막해도 저손에 가는 밤 씁니다. You're my check check 이 새끼 싫어. 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง TWICE กัน ในตอนนี้นะครับ TWICE เนี่ยมีเรื่องออกมาให้เซอร์ไพรส์แฟนๆกันเป็นอย่างมากเลย เรื่องแรกนะครับ TWICE เนี่ยได้มีการต่อสัญญากับทางค่ายต้นสังกัดอย่าง JYP Entertainment เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็เป็นการต่อสัญญาแบบครบสมาชิกทั้ง 9 คนเลยนะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็ถือว่าแฟนๆนั้นเนี่ยคาดหวังกันมากๆ อยากให้ TWICE นั้นต่อสัญญาครบ 9 คน และก็เป็นห่วงกันมากๆเลยพร้อมกับกังวลมากๆนะครับกลัว TWICE เนี่ยจะต่อสัญญาไม่ครบด้วยสมาชิก 9 คน ในตอนนี้เนี่ย TWICE แล้วก็ JYP ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าพวกเธอทั้ง 9 คนนั้นยังอยู่ตามเดิมยังครบทุกคนยังเป็น TWICE ด้วยกันทั้ง 9 คนเหมือนเดิมนะครับนอกจากจะเซอร์ไพรส์ในเรื่องการต่อสัญญาแล้วเนี่ยเหล่า Once นะครับยังเจอเซอร์ไพรส์กลับอีกหนึ่งรอบจากสมาชิก TWICE แล้วก็ JYP ได้มีการประกาศออกมานะครับสำหรับการคัมแบ็กของ TWICE อย่างเป็นทางการแล้วในเดือนสิงหาคมกับอัลบั้มนะครับที่มีชื่อว่า Between นั่นเอง Between 1 and 2 นะครับที่จะปล่อยออกมาเป็นมินิอัลบั้มที่ 11 แล้วของ TWICE ซึ่งการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับ TWICE เนี่ยก็ได้มีการปักวันคัมแบ็กอย่างเป็นทางการแล้วนั่นก็คือวันที่ 26 ของเดือนสิงหาคมปี 2022 นี้นั่นเอง โดยทันทีที่มีการประกาศการต่อสัญญาของ TWICE นะครับ JYP เนี่ยก็เซอร์ไพรส์แฟนๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ใหญ่มากๆเลยกับการประกาศคัมแบ็กของ TWICE นั้นก็มีการประกาศชื่ออัลบั้มออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Between 1 and 2 นะครับ ซึ่ง 1 and 2 เนี่ยก็น่าจะเป็น one ที่แปลว่า once หรือเปล่านะครับ แล้วก็ two นี่ก็คือ TWICE ที่แปลว่า 2 นั่นเอง ซึ่งก็เป็นชื่ออัลบั้มที่น่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นมินิอัลบั้มที่ 11 แล้วของ TWICE หลังจากที่เดบิวต์มาจนถึงในปัจจุบันนี้ ซึ่งการประกาศคัมแบ็กครั้งนี้ของ TWICE นะครับก็มีรูปโปสเตอร์ของอัลบั้มนี้ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันอีกหนึ่งรูปนั่นก็คือรูปโปสเตอร์นะครับที่เป็นเหมือนสวิตช์ไฟนะครับสีชมพูสีสันน่ารักมากๆ แล้วก็มีตัวหนังสือป้ายเขียนติดไว้นะครับว่า 11 mini album between 1 and 2 tell me what you want นะครับแล้วก็เป็นตัวสวิตช์ไฟที่มีปุ่มเปิดปิดนะครับด้านหนึ่งเนี่ยเป็นรูปหัวใจสีชมพูด้วยพร้อมกับปักวันคัมแบ็กไว้นะครับ 2022 เดือน 8 วันที่ 26 นอกจากจะบอกวันที่แล้วเนี่ยก็ยังบอกเวลาการคัมแบ็กไว้นะครับพร้อมกับแปะโลโก้วงไว้อย่างเป็นทางการเลย ซึ่งสีที่ใช้ในการทำโปสเตอร์ครั้งนี้นะครับตัวสวิตช์ไฟเนี่ยก็เป็นสีชมพู แล้วก็พื้นหลังของสวิตช์ไฟหรือว่าตัวผนังที่แปะสวิตช์ไฟนั้นเนี่ยก็เป็นสีเหลืองนะครับซึ่งสีสองสีนี้เนี่ยก็เป็นสีประจำวงของ TWICE นั่นเอง เป็นรูปโปสเตอร์ที่น่ารักและก็มินิมอลดีมากๆเลยนะครับ แฟนๆเนี่ยก็คาดหวังกันแล้วว่าคำว่า Tell me what you want เนี่ยอาจจะมีอะไรเกี่ยวกับเพลงโปรโมทหลักหรือว่าเพลง title ของอัลบั้มนี้อย่างแน่นอนนี่อาจจะเป็นการบอกใบ้คอนเซปต์การคัมแบ็กครั้งนี้ของ TWICE ก็ได้นะครับแฟนๆเนี่ยหลายๆคนดีใจกันมากๆเลยที่มีการประกาศการคัมแบ็กออกมาของ TWICE หลายๆคนนะครับออกมาคอมเมนต์บอกว่า TWICE กลับมาครั้งนี้จะต้องปังอย่างแน่นอนบางคนเนี่ยก็บอกว่าการกลับมาครั้งนี้ของ TWICE รูปภาพโปสเตอร์นั้นเนี่ยเป็น TWICE มากๆเลยเหมือนกับกลิ่นอายความปังเดิมๆของ TWICE นั้นจะกลับมาในช่วงของเพลง Knock Knock หรือว่าเพลง TT นะครับซึ่งเพลงเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นเพลงชื่อเสียงโด่งดังของ TWICE กันมากๆเลยด้วยคอนเซปต์ของวงนะครับที่เป็นคอนเซปต์ Color Pop ความสดใสที่เหมาะกับ TWICE มากๆแฟนๆก็อยากเห็น TWICE นั้นกลับมาทำคอนเซปต์ Color Pop หรือว่าคอนเซปต์เพลงสดใสอีกครั้งจะต้องช็อกวงการแล้วก็ทำให้แฟนๆเนี่ยดีใจกันทั้งด้อมอย่างแน่นอนรวมไปถึงแม่ยกชาวเกาหลีนะครับจะต้องชื่นชอบแล้วก็อยากฟัง TWICE ในเวอร์ชั่นแบบนี้อีกครั้งถึงแม้ว่า TWICE นั้นเนี่ยจะโตขึ้นมากแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า TWICE ทุกคนนั้นก็ยังคงเป็นสาวที่สดใสสำหรับแฟนๆอยู่แฟนๆเนี่ยก็เลยอยากเห็น TWICE นั้นกลับมาทำคอนเซปต์นี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นการฉลองในการต่อสัญญาแล้วก็เป็นการกลับมาที่ทำให้แฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึงยังไงก็ตามใครที่เป็นแฟนคลับของ TWICE นะครับมีความรู้สึกยังไงกับเรื่องราวนี้บ้างดีใจกันมากไหมนะครับที่ TWICE นั้นเนี่ยต่อสัญญากันครบ 9 คนแล้วก็มีการประกาศคัมแบ็กออกมานะครับในวันที่ 26 ของเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งก็ถือว่าแฟนๆเนี่ยรอคอยกันมากๆเลยนะครับสำหรับการคัมแบ็กครั้งใหม่และทุกคนเนี่ยอย่าลืมมาคาดเดาวิเคราะห์กันนะครับว่า TWICE นั้นเนี่ยจะกลับมาหาแฟนๆด้วยคอนเซปต์การคัมแบ็กแบบไหนจะเป็น Color Pop สีสันสดใสเป็นสาวสดใสเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะมาคอนเซปต์ในสาวเซ็กซี่ต่อยอดความปังจากเดิมเนี่ยก็ต้องมาคาดเดาแล้วก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง OMK KPOP ไปด้วยกดไลค์คลิปนี้กันคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับและอย่าลืมเลยที่สำคัญเนี่ยตามเป็นกำลังใจให้กับ TWICE กับการคัมแบ็กครั้งใหม่ของพวกเธอในวันที่ 26 นี้นะครับกับมินิอัลบั้มที่ 11 Between 1 and 2 ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อันยอง